ว่าเส้นที่ สองพันสิบห้า ที่กัมพูชาขีดกับ สองพันสิบหก ที่เราขีดไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแต่ที่กัมพูชาเขาขีดไว้เนี่ยเขาก็ได้เว้นเกาะกูดเราอ้อมเกาะกูดเรานะคะอ้อมเกาะกูดเราชัดเจนเลยว่าอ้อมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกาะกูดเราไม่อยู่ใน negotiation นี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทางเขาก็เลยไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาแล้วก็ตอนที่ไปคุยกันอ่ะเขาก็พูดเรื่องเดียวว่าคณะกรรมการอยู่จะเสร็จประมาณเมื่อไหร่ดิฉันก็เลยบอกเขาไปว่าประมาณกับกับเอเปกนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ให้ไปแต่ว่าเรื่องเกาะกูดไม่มีปัญหาแน่นอนไม่ไม่ไม่มีเลยจริงๆค่ะ มันขีดเส้นข้ามเลยเพราะว่าเกาะกูดเป็นของเราอยู่แล้วแล้วพอทางกัมพูชาเห็นเขาก็ตีเส้นก็ไม่ได้อยากมีปัญหาเหมือนกัน ใช่ใช่เป็นถ้วยอย่างนี้เลย ค่ะ
เฮ้ยพูดกี่ล้านรอบแล้ววะนะ เออนะครับไอ้เรื่องเกาะกูดเนี่ยนะ เออ อุ๊งอิ๊งวันนี้ก็บอกอ๋อเรื่องเกาะกูดเนี่ยนะคะเขาเว้นไว้อย่างนี้เลยค่ะเขาเว้นเว้นไว้อย่างนี้เลยค่ะเว้นแหว่งเว้นแหว่งไว้อย่างนี้เลย อืม นี่ อุ๊งอิ๊งมายืนยันอีกรอบว่าเกาะกูดนี่เขาเว้นแหว่งนะเว้นแหว่งไว้เลยค่ะ เออเอา มึงก็ยังจะมายืนยันอีกเนาะ แอดมินก็พูดไม่รู้ตั้งกี่ล้านรอบแล้วนะ ว่านะครับไอ้พื้นที่ทับซ้อนอะมึงจะไม่เว้นแหว่งทำเพื่ออะไร โอ้ยนะ เออ มึงไม่ควรจะเว้นแหว่งหรอกมึงควรจะ เว้นเยอะๆเลยอะนะมึงควรจะขีดผ่าอย่างเงี้ยขีดลงมาล่างเงี้ยขีดฟืดอย่างเงี้ยไปเลยมันไม่ขีดบ้าบอคอแตกมึงมาเว้นแหว่งโอ้กัมพูชาเขามาเว้นแหว่งให้นะคะแล้วไม่เกี่ยวกับกอกูดเลยค่ะ เอออันนั้นน่ะ กอกูดของไทยน่ะรู้แล้วไม่ต้องพูดเยอะแต่มึงจะมึงมึงจะเว้นแหว่งเนี่ย บ้าหรือเปล่า ประเทศไหนในโลกก็ทำกันกัมพูชาเขาเว้นแหว่งให้ค่ะดีมากเลยค่ะเห็นไหมคะเกาะกูดไม่ได้เสียเลยค่ะ โอ้กูจะบ้าตาย มึงก็จะมายืนยันให้กัมพูชาอยู่นั่นแหละนะ เออ มันมี เขตมันมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีแผนที่ประเทศไหนในโลกมึงมาเว้นแหว่งให้อย่างนี้วะ ฮะ ขีดมาอย่างนี้แล้วก็เว้นแหว่งให้เลยค่ะ เออ โอ้ยท่านผู้ชม อืม นี่แหละนะนายกอ่อนไหวนายก นายก นายกกลัวกัมพูชาฟ้อง <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับอ่ะเชื่อเชิญเสื้อแดงเชียร์ต่อไปนะ เราจะได้เสียพื้นที่ทางทะเลต่อไปนะเออเชิญนะเชิญนะครับปัจจุบันนี้ไอ้พวกเสื้อแดงก็ยังเชียร์อยู่เหมือนเดิม นะยังไม่เคยมีความจะเข้าใจยังไม่มีความความรู้อะไรเลย ยังคิดว่าโอ๊ยเกาะกูดเกาะกูดของไทยเกาะกูดเออกูไม่ได้เถียง กูแค่กูแค่อยากจะบอกว่านะไอ้พื้นที่ที่มึงแหว่งน่ะ ประเทศไหนในโลกเขาทำกันขีดมาแล้วแหว่งให้เลยค่ะอย่างเงี้ย เออ โอ้ย ต้องอธิบายยังไงว่าไอ้พวกเสื้อแดงมันถึงจะเข้าใจท่านผู้ชม นะ เออว่าพื้นที่ทับซ้อนอ่ะมันไม่ควรจะมี มันควรจะพื้นยึดพื้นที่ไหลทวีปตามพระราชบรมราชโองการนั่นน่ะมันไม่ควรจะมีมาแหว่งมาเว่งอะไรอ่ะมันไม่ควรจะมีเข้าใจไหม เออ อันนี้มึงก็ยังเฮ้ยมาแหว่งให้ค่ะมาแหว่งให้ค่ะอยู่นี่แหละ โอ้ย แล้วไปคุยกับ เอ็ม โอ ยู ไปคุยกับพม่าแล้วค่ะพม่าก็หลอกความความเข้าใจกันค่ะไม่ได้มีอะไรเลยค่ะโอ้โหกูจะบ้าตาย กูจะบ้าตายกูจะบ้าตาย โอ้ย เป็นนายกได้ไงวะฮะ ไว้ว่าแหว่งว่าแหว่งให้ค่ะเนี่ย เออเขาเขาดีนะคะเขาอุตส่าห์ว่าแหว่งให้นะคะไม่เกี่ยวกับเกาะกูดเลยค่ะว่างั้น เออเอา แล้วแต่ แล้วแต่มึงแล้วกันนะ เออสงสัยพ่อมึงจะได้แบ่งห้าสิบห้าสิบสมใจแล้วนะครับ เออ โอ้ย เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ